ถามข่าว เป็นไง เดินไปเรื่อยๆวันนี้ได้ เริ่มไลฟ์สดตั้งแต่เวลา 10หญิงจ๋าน้องอ้อมทักทายนะจ๊ะ น้องอ้อมทักทายไปเรื่อยๆชิวๆจากครูปิ๊กบอกไปเรื่อยๆแม่โน่นน้องดาสวัสดีแม่โน่นเว้าไปนอนฟังเด้อจ้าว่าสันคุณสมัยว่าครับผมสาวงามนอนเฮ็ดจังไดก็นอนฟังเป็นตะเบิงอยู่หรอกครับผ่านไปผ่านมาเจอหน้าช่างกล่อมแล้วก็ทักทายได้ครับ เพื่อนพ้องน้องพี่เพื่อนพ้องน้องพี่ครีเอเตอร์ด้วยกันหรือป่านนี้ยังไม่เห็นหน้าพี่ยังอุตส่าห์เฝ้าติดเฝ้าตาม เห็นใคร เดินผ่านไปเดินผ่านมาก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปทีครับ จะอยู่ทำไมอีกล่ะครับไม่ใช่คนที่เรารู้จักมาเจ็บแต่แผล ชีวิตรำร้องรักเพียงเธอคนเดียวเนี่ยยังแสงว่ายังยิ้มม้วนหุบปากอยู่ผู้สาวโทรมาหาเนาะ ขาขาขาพี่สายบุคุณ กูปิ๊กสัตหีบผอ.บอกไปสัตหีบไปตากน้ำคู่ปิ๊กว่าสั่นไปนภาเสียงผมกับเสียงท่านผอ.ก็คงสิบ่แตกต่างกันอะไรเสียงใหญ่ๆ เสียงใหญ่ๆเนาะ พี่สายก็ร้องเพลงไปหนึ่งเพลงจัดไปก่อนการจัดรายการขึ้นเวทีให้เรียบร้อยก่อนครับ เชิญเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมา ฝนตกรินรินหอมกลิ่นไอ บ้านเรา ขาดจงปองแกงแปง ตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือนสาม ที่ 14ครับ ของวันที่14เดือนกรกฎาคมโอ้เดือนกันยายน หรือเขายังคงหลายใจ ได้เธอคืนไป ขอให้มีโชคไม่ใช่ เสียงไปแล้วครับโชคดีครับยิ้มเนี่ยครับ ยิ้มหน่อยน้องอ้อม กูปิกก็ให้ยิ้มมาอีกแล้วน้องอ้อมก็บอกพัดพริกแกงจ้า เฟสเหมือนเดิมครับ เป็นเฟส เดิมนี่แหละก่อนครับว่าจะเดี๋ยวคอยเคลียร์อีกทางหนึ่งครับสวัสดีครับน้องใจกำแหงบอกว่าสุพรรณจ้าอุบลคู่เปียกยินดีค่ะคุณสมัยถ้าจะไปบ้านน้องอ้อมเนาะแสง ตาลสุม ไปตาลสุมแล้วผอ.ไปโรงเรียนท่านผอ.เนาะไปโรงเรียนท่านผอ.นภาปกติของชาวครีเอเตอร์เราเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ สู้ๆกันไปครีเอเตอร์ไหนประสบความสำเร็จคนที่ผ่านไปแล้ว ที่ใจเฝ้าหวัง นับตั้งแต่อาย ห่างมาไกลเพื่อ ครูปิ๊กกำลังกัดฟันให้ <laughs> กอดกอดพออแก้วจ้าพี่สายบุญที่หันหน้านี้เลยว่าตอนพี่สายบุญเสียเธอไป ทุกลมหายใจ ก็เก็บแต่แผล ชีวิตรำร้องรักเพียงอีกนอกนภารัตน์สะแก้ว ปราจีนบุรีวันดีบอกน้องอ้อมไม่มาบอกครับน้องอ้อมกำลังกินน้ำอยู่หรือเปล่าไม่รู้ถามไทยแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะนอนฟังเสียงน้ำตา ยอดค่ะทุกคนพันพอก็รักๆจ้า ชิวๆค่ะครูปิ๊กบอกชิวๆค่ะสันยังบ่ได้ใส่เบิ้งสวัสดีวันน้องวันดีครูปิ๊กทักทายน้องวันดีสวัสดีจ้าไอ้กอม สวัสดีครับ สันนกว่าพี่สายบุญ สันนกว่าพี่สายบุญหากำลังหาเงินค่าสินสอดเด้อท่านพ่ออีกคน10จ้า อีกคน10จ้าค่ะโอ้อีกคน10น้องออมว่าอีกคน10เต้นต่อก็ได้ครับว่าสันเต้นต่อก็ได้เด้อครูปีกว่าหญิงจ้าน้องอ้อมทักทายนะจ๊ะ น้องอ้อมทักทายไปเรื่อยๆชิวๆจากครูปิ๊กบอกไปเรื่อยๆสวยสดสุดปังคุณสมัยก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทักทายน้องตรงจ้ากินยาผิดซอง หมอจัดมาให้ใหม่3ซองเลย ยาตัวกินยาตัวเก่านั้นเป็นยาลด สร้างลืมพี่แล้วนี่ว่าสั่น กระโบลืมครับจำได้เลยครับจำหนาจำโปรไฟล์ได้เบิดครับ แต่ว่าซื้อนั่นอ่านไม่ค่อยถูกครับ พี่บุญดอนมดแดง ใส่สุดยังเกาะใส่สุดสายเดียว เสือมักกะแลงบ่ ไปบ้านเพื่อนๆกันคนอื่น เอาซ้ำนี่แหละครับ แต่พวกเราเรียกพี่ เรียกพี่ได้ไหมที่ ไหว้ค่ะ พี่สายบุญสารเพโอ้ มีหลายแบบ คืออย่างผมกินไข่เอาเป็น ลาบเท่าเนาะบ่ได้กินนานนะเด้ลาบเท่านี่กุ้งเต้นผู้ปีกว่า เอางามคักน้องโนนเอ้ยงามหลาย น้ำขึ้นบ่น้องโนนน้ำขึ้นอยู่บ่ครูปีกถามน้ำขึ้นหลายบ่เป็นตะท่วมบ้านท่วมขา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  น้องตรงตรงเรียกเด้ออ้ายสายบุญ นภารัตน์ก็ให้เนาะครูปิ๊กจะเข้าพม่าหรือลาวเนาะช่องเมกนะครูปิ๊กว่าทะเล ไปทะเลแล้วครูปิ๊กไปทะเล แม้ตัวพี่เหลือเพียงแค่ ลมหายใจ ที่ไม่อยากมีจะน้องนนท์โอ้ยมีแต่คนงามๆมื้อเช้านี้เนื้อห้องน้องนนท์น้องนนท์งามก็โมพี่สายบุญเพิ่นบอกไว้เพิ่นว่าเอาไปมาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครูปิ๊กสวัสดีครับ มาแล้วก็สวัสดีรัวๆเลยพี่สายบุญสวัสดีครับสวัสดีครับรัวๆคนไร้ค่าของเขา รู้หรือเปล่าคือหัวใจพี่ เมื่อเธอเลือกเขาชาตินี้ ถ้าชาติหน้ามีเลือกพี่ได้ไหม พี่สายบุญเป็นจังไดลืมเขาได้หรือบ่ครับ คันลืมได้ก็ ดีใจนำ <laughs> โน่นอิสยาวดีก็สวัสดีค่ะคุณวันดีคุณอิสยาวดีกลับจากศรีสะเกษไปโคราชคุณสายบุญบอกสระบุรีปทุมก่อนทำงานต่อ โดนคู่เอาหยอกว่าปึกปานเป็นปีกอ่านเขียนกอง เงิน กว่าจะจบป.6 ไข่แต่ว่าหังไปเฮ็ดงานบ่เมื่อยบ่เพลีย กินข้าวก็แซ่บนอนก็หลับมันก็แปลกอยู่ไข่ยังคู่มื้อนี่ แต่ว่า ขอบคุณนัก ครูปิ๊กก็ยิ้มพี่สายบุญไปไหนน้อบอกงามคักน้องนนท์เอ้ยงามหลาย น้ำขึ้นบ่น้องโนนน้ำขึ้นอยู่บ่ครูปิ๊กถามน้ำขึ้นหลายบ่เป็นแต่ท่วมบ้านท่วมช่วงนั้นก็ไปเข้าไปดู ท่านหลายหลายหลายวันอยู่ อิสยาวดีจันโอบนะครับผม ได้บ่น้อจำผมได้บ่น้อว่าซั่นพี่สายบุญว่า อิสยาวดีเนาะสวัสดีค่ะจ้าว่าซั่นครูท่านผอ.ว่าบ่ลืมเด้อพี่น้องเอ้ย10 ปีก็บ่ลืมเนาะ10 ปีก็สิท่าเศร้าพรรษาก็สิอยู่คือเพิ่นว่าหั่นบ่ท่านผอ. ก็ขยันเด้กล้วยไข่เขาพาไปกินไปเที่ยวเพิ่นก็ไป นำเต็มที่เลยท่านผอ.ทั้งกล้วยไข่นะครูปิ๊กทักทายเนาะ พี่สมัยก็ทักทายท่านผอ.แก้วสวัสดีค่ะ ยาวๆไปท่านผอ.บอกมาภารัฐก็ให้เห็ดมาครับคุณสมัยสุนนท์ก็บอกว่าเข้าป่าขึ้นเขาใหญ่ แล้วก็ยินดีด้วยนะครับวันนี้ ก็ได้เวลามาสะสมนาทีเหมือนเดิมครับ ได้เธอคืนไปแต่ไม่ดูแล ส่วนพี่ก็ทุกข์ ครับผม มาแล้วครับ เชิญแล้วครับ เปิดบ้านเหมือนเดิมครับ เปิดบ้านอีกแล้วครับ เวลาฝนก็ยังตกอยู่เลยครับ ทางนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่ ฝนตกดินหอมกลิ่นไอดอกคูณอยู่ ฝนยังตกอยู่ ดอกหญ้าในป่าปูนคุณ ครูปิ๊กยิ้มให้อีก พี่สายบุญอย่านิ่งเฉยนะครับ นี่คือการแสดงออกแม่นตีอายมันว่าแม่นตีอายพี่สายบุญพี่สายบุญน้องคุณสมัยบอกกล้วยหอมโน่นโน่นก็ สวัสดีจ้าคุณอิสยวดี สุภเหตุปนหนัก เหมือนขาดหลักประคองหัวใจ เมื่อสีลดความหล่อเขาว่าตอนนี้เป็นยาเพิ่มความหล่อก็เลยเอามาใหม่สันโอ